เหมือนเราเคยเห็นบรรยากาศของปาร์ตี้บาร์บีคิวที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยที่นั่งล้อมเตา smoke แล้วก็มีปาร์ตี้บาร์บีคิวกันเวลากินเนี่ยมันต้องใช้มือมันต้องเลอะมันต้อง enjoy กับการกินมันต้องสนุกหยิบซี่โครงฉีกกินหยิบเบอร์เกอร์ฉีกกินสมมุติว่าตัวเองเป็น Beast แล้วก็มา enjoy กับอาหารของเราแบบเต็มที่เลยคือไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าถ้าลูกค้ามาแล้วกินอย่างเงี้ยคือพวกเราเจ้าของร้านเองก็ก็ happy แนวคิดแรกๆหลักๆของร้านเลยอยากได้ร้านที่มันมีการปาร์ตี้การรวมกลุ่มกันแล้วก็มีความสนุกสนานฮะในร้านเพราะฉะนั้นมันก็เลยสะท้อนออกมาว่าอาหารประเภทไหนบ้างที่มันจะสามารถรวมกลุ่มคนแล้วมาปาร์ตี้กันแล้วก็เกิดความสนุกสนานนั่นก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มของการคิดจะมาทำเป็นร้าน smoke บาร์บีคิว ที่เลือก smoke บาร์บีคิวแล้วเป็น slow cook เนี่ยเหมือนมันมีเอกลักษณ์มันมีกลิ่นบางอย่างของความเป็น smoke วิธีการ slow cook เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการที่จะค่อยๆทำให้เนื้อเนี่ยมันสุกโดยที่เราใช้ความร้อนก็จริงแต่ว่าตัวเนื้อที่เอาใส่เตาเข้าไปเนี่ยจะไม่สัมผัสกับไฟโดยตรงเราจะอาศัยแค่ความร้อนที่ได้จากเตาจากฟืนมาทำปฏิกิริยากับตัว dry rub ซึ่ง dry rub เนี่ยคือจะเป็นพวกเครื่องเทศที่เราคิดค้นมาเองฮะแล้วก็เอาไปทาที่เนื้อมันจะส่งผลให้ dry rub ที่เราคิดค้นออกมาเนี่ยทำให้เนื้อที่เรา smoke ออกมาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มีกลิ่นที่เฉพาะตัวด้วยเหมือนกันครับ ที่ recommend เลยเนี่ยก็เป็นจะเป็นบาร์บีคิว pork rib แล้วก็จะมี Beast เบอร์เกอร์ซึ่งจะเป็นตัวเบอร์เกอร์ที่เป็น signature ของทางร้านซึ่งเราจะคิดค้นสูตรของซอสขึ้นมาเองด้วย smoke บาร์บีคิว brisket นะฮะคือ brisket เนี่ยมันจะเป็นเนื้อส่วนเสือร้องไห้ที่เรารู้มาคือมันจะเหนียวมากแล้วก็ไขมันมันจะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องออกมาด้วยความใส่ใจมันต้องคอยดูทุกรายละเอียดเพื่อให้ได้ end product ที่ดีที่สุดมาเสิร์ฟให้ลูกค้าครับผม การเปิดร้านอาหาร ลูกค้าที่มา จะต้องได้กินอาหารอร่อยได้กินอาหารที่ดีซึ่งเราใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำการใช้เวลาการควบคุมไฟแต่ละเมนูกว่าจะออกมาเสิร์ฟให้ลูกค้าเราต้องบอกตัวเองก่อนว่าเราจะต้องพยายามเสิร์ฟ end product ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราคือเบอร์เกอร์มันก็ต้องจับ จับเนี่ยแหละแล้วก็กัดไปเต็มๆคำเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่อยากเห็นก็คือเนี่ยลูกค้าไม่ไม่ต้องอายครับเรามีบริการล้างมือมีเจลอะไรเรียบร้อยถ้ามาที่ร้านนะส่วนพวก smoke item ของเราพวก brisket พวก rib ต่างๆคือแชร์กันแบ่งกันกินแบบแบบที่ร้านเราอยากให้เป็นคืออยากให้เป็นให้ทุกคนมาที่นี่แล้วจำลองตัวเองเป็น Beast สักครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งในการที่จะแบบ กินอาหารอะไรเงี้ยความจริงแล้วความสนุกสนานกับอาหารอร่อยกับบรรยากาศดีๆกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ทุกวันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอายคือทุกคนหิวเหมือนกันกินกินเถอะเราอาจจะไปร่วมวงปาร์ตี้กับลูกคุณลูกค้าที่มานั่งทานด้วยก็ได้ครับผม